VT4 รถถังจีนที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์กองทัพไทย นี่คือ VT4 รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพบกไทย VT4 หรือ MBT สามพัน ผลิตโดยบริษัท NORINCO ประเทศจีน ไทยสั่งซื้อเข้าประจำการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเซ็นสัญญาซื้อเพิ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า คัน ใช้งบประมาณราว เจ็ดพัน ล้านบาท VT4 ติดตั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ พร้อมคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงความแม่นยำสูง เกราะคอมโพสิตเสริมเกราะปฏิกิริยาระเบิด และเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า วิ่งได้เกือบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้รถถัง VT4 เข้าประจำการครบเรียบร้อยแล้ว ประจำอยู่ในกองพลทหารราบที่ สอง รักษาพระองค์ และยังใช้งานอยู่ตามชายแดนไทยกัมพูชาเต็มกำลัง พรุ่งนี้เราจะไปพบกับรถถังยูเครน ที่เต็มไปด้วยดราม่าและการส่งมอบล่าช้านับปี เรื่องราวของ T แปดสิบสี่ Oplot-M รถถังเสือยูเครน